สวัสดีครับ ผม มิสเตอร์คิมบิน
Yeah.
วันนี้
มัน
ผมมาอัดเพลง
ลงตัวได้
ครับ
อยู่ที่ห้องอัด
ผมนอนไม่หลับทั้งคืนครับ
กับเพลงระวังช่างประปา เขาบอกเลย สนุกฮาฟังแล้วขี้แตกแน่ๆเดี๋ยวเจอกัน อีกไม่นานเกินรอ
มันฟังแล้วมันต้องเพลงนี้มันฟังแล้วมันต้องฮาตั้งแต่เมกตัวแรกมาถึงตัวสุดท้ายอะพี่มัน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 ต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ ขอบอก
มันไม่ไม่ไม่ใช่ว่าต้องสนุกแค่บางช่วงแต่มันต้องสนุกทุกช่วงมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกช่วงเข้าใจผมป่ะนี่พี่
นะอันนี้ก็
ครับ
อันนี้ก็อันนี้นะ
เออ
ครับผมเอามาหมดเลยครับผม
ขำๆ